วันนี้ น้องอะไร
น้องเนเน่
น้องเนเน่
ค่ะ
มาทำอะไร
ขายข้าวเกรียบค่ะเหมา5ถุงเลยเจ้า
ขายข้าวเกรียบ
5ถุง50 บาทค่ะ
5 ถุงเหรอ
ค่ะ
1 2 3 4 5 ต่อ
ห้า
5 ถุงเท่าไหร่
5ถุง
5 ถุง 50เหรอ
ค่ะ
5 ถุง 50ให้
ให้ติ๊บ
น้องเนเน่
ให้ติ๊บน้องเนเน่
น้องเนเน่เป็นเด็กดี
ให้ติ๊บเหรอคะ
เด็กดีนะเด็กดี อันนี้ น้องเนเน่ ให้
ให้ติ๊บ
100 100นะให้ขยันขยันนะเป็นเด็กดีพูดตามดิ เด็กดี
เป็นเด็กดีค่ะ
เด็กดีไม่เด้อ
เด็กดีไม่ดื้อค่ะ
เด็กเด้อไม่ดี
เด็กดื้อไม่ดี
ให้ น้องเนเน่นะเป็นเด็กดีนะเด็กดีแล้วเป็นเด็กขยันนะ ให้100นะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยว
ค่ะ
อันนี้ให้น้องเนเน่ นะอันนี้ให้น้องเนเน่เดี๋ยว
ไม่เอาข้าวเกรียบหรอคะ
ให้น้องเนเน่ ให้น้องเนเน่เป็นเด็กดีนะเอาไปให้น้องเนเน่กินให้แม่
ไม่เอาค่ะ
นั่นเนี่ย <laughs> ให้เอาไปให้แม่
ค่ะ
ให้แม่ ให้มีน้องไหม
มี
มีน้องไหม
มี
มีเพื่อนไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเพื่อนเหรอ ให้น้องนะ
มีค่ะ
น้อง เอาไปกินนะ